นักข่าวพลเมืองวันนี้ค่ะติดตามการซ้อมแผนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเพื่อเตรียมรับมือเหตุฉุกเฉินในช่วง 7 วันอันตรายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของชาวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดติดตามกับนักข่าวพลเมืองคุณธีระดา โค่นวุฒิค่ะ
สวัสดีอยู่ดีมีแห้งจ้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเดินทางกันหลายๆทางเจ้าหน้าที่และหน่วยงานในอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็ได้เตรียมความพร้อมเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนเด้อจ้า
ศูนย์ป้องกันอุบัติภัยทางถนน อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด อาสาสมัครและหน่วยงานในพื้นที่ ต่างกระตือรือร้นเตรียมพร้อมแผนรับมืออุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ ซึ่งเรามักสิเอิ้นว่า 7 วันอันตราย บริเวณหน้าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลตำบลเกษตรวิสัย เพื่อซักซ้อมขั้นตอนเตรียมรับเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น
โรงเรียนเมืองเกษตรวิสัยนะครับเป็นรถ6ล้อนะครับรถ6ล้อโดยสารชนกับรถกระบะนะครับมีประกายไฟมีผู้บาดเจ็บ13รายครับตอนนี้ นะครับ ผู้บาดเจ็บร้องโอดโอยกันครับช่วงนี้นะครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาใน 3 ประเด็นหลักคือ ลดอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ เมาบ่ขับ และส่งเสริมการสวมหมวกกันน็อก ภายใต้กรอบแนวทาง 5 ด้าน นั่นก็คือ สร้างเครือข่ายและขยายแนวร่วม สร้างความเข้มแข็งกลไกขับเคลื่อน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ บังคับใช้กฎหมาย และส่งเสริมประสิทธิภาพระบบกู้ชีพ ซึ่งทั้งหมดนี้จำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องบ้านเรา ผู้เดินทางใช้รถใช้ถนน เพื่อให้สงกรานต์ปีนี้ปลอดภัยซุคน และเดินทางถึงเรือนซานโดยสวัสดิภาพจ้า